ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
อืม
ช่วงเดทในฝันหรือช่วง The Choice แน่นอนสองสาวที่เหลือหนึ่งในนั้นเขาจะต้องไปเดทกับคุณเดี๋ยวมาเจอของคุณกายก่อน
เอามา
อ่ะคนแรกขอเชิญคุณเต้ยครับ
เชิญค่ะ
คุณกายเขาถามว่า
ค่ะ
สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณไปเดินห้างแต่ว่าอยู่ดีคุณไปเห็นคุณกายเนี่ย ยืนเลือกซื้อ ชุดชั้นในอยู่กับสาวคนหนึ่ง แล้วคุณโกรธ
เอ้ย
คุณบอกเลิกกับเขา
อืม
แต่มาไฟแล้วทีหลังว่าผู้หญิงคนนั้นจริงแล้วเป็นน้องสาว และชุดชั้นในที่ให้น้องสาวไปเลือกซื้อให้เนี่ย
ค่ะ
เลือกซื้อให้คุณนะ เพราะอยากมามีความ sexy ความสนุกความน่ารักกุ๊กกิ๊ก
อืม
จะเซอร์ไพรส์เขาใช่ไหม
แบบนี้กับ อะไรอะไรแบบนั้น
นี่
คุณจะทำยังไงและจะพูดกับเขายังไงคุณเลิกกับเขาไปแล้วนะ
ก็จะเซอร์ไพรส์กลับนะคะ โดยที่ ทำเป็นคุยกับทางน้องสาวเขาค่ะโดยการร้องเพลง
อืม
มีบอลลูนเต็มห้องเลยกายกลับมาแล้วจะแบบ
เออ
เฮ้ย มีได้ไงวะ
เออ
ฮะ
เออ
ก็แบบจะง้อคืนดีแล้วก็จะร้องเพลงขอคืนเดียว
เออ เออ
อ๋อก็จะเป็นทางน่ารักทางกุ๊กกิ๊ก อ้าวขอบคุณครับเชิญครับ
ขอบคุณค่
ไป
ได้ประจำที่เล
ที่เดิม
ะ
ยครับอ้าวคนต่อไปขอเชิญคุณไข่มุกครับ
ลูกไป
คุณไข่มุกครับ
สาวสวย
คุณจะทำยังไงครับ
ค่ะก็ถ้าถึงขนาดที่หนูกับพี่กายเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ก็ไม่มีทางที่หนูจะไม่รู้จักน้องสาวเขาอะค่ะ
อ่
อ้าว
แล้วก็
า
ถ้าพี่กายโกรธไปแล้ว ถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วก็ส่งข้อความไปขอโทษก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยไปตีซี้กับน้องสาวเขาให้น้องสาวช่วยแบบทำการแบบขอโทษ
ไก่เกลี่ยให้
เซอร์ไพรส์ค่ะ
อะไรประมาณนั้นอ้าวเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ สิบวินาทีเก้าอี้จะหันกลับไปนะฮะให้คุณคิดหลังจากสิบวินาทีสิ่งที่คุณต้องทำก็แค่เดินขึ้นมาและพาเดทของคุณกลับไปที่เก้าอี้
ค่ะ
เริ่มครับ
ใครดี เชิญค่ะ
เชิญครับ
ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
นี่ ตามใจเรียกร้องเลยคุณกาย
จริงๆไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมาเป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ย
เออ
คุณเต้ยครับอ่า
เดี๋ยวหลังหักเดี๋ยวหลังหัก
ได้ได้ ได้เขาแข็งแรง
โอ้ยระวังบันไดระวังบันได โอเคยินดีด้วยขอบคุณน้อง ขอบคุณมากครับขอบคุณน้องไข่มุกครับเชิญครับ
โอ้ยตกใจหมดเลยค่ะคุณน้อง ไม่พี่ตกใจแค่ตรงนี้แหละค่ะจริงๆคุณน้องสวยนะคะ น้องไข่มุกอยู่ทีมใครคะ
อยู่ทีมพี่กายค่ะ
ฝากอะไรถึงพี่กายหน่อยค่ะ
พี่กายไม่เลือกหนูเพราะว่าหนูสวยใช่ไหมคะพี่กายกลัวกลับไปแล้วทะเลาะกับคนที่บ้านใช่ไหมคะ
อ่ะต่อไป
ทีมคุณนิกแอนนอยเชิญค่ะ คุณแอนนอย
ค่ะ
คำถามของคุณนิกก็ใกล้เคียงคุณกายนะแต่ว่าบิดบิดนิดหน่อย คือถ้าคุณกับคุณนิกเนี่ยคบกันไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วคุณนิกเป็นฝ่ายคุณนิกเลยนะ
ค่ะ
ที่เดินไปเจอคุณนั่งรับประทานอาหารอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง พอเจอเสร็จเป็นคนขี้หึงไง เข้าไปซัดเป้งหน้าผู้ชายซัดหงายท้องเลย เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต แล้วมารู้ทีหลังอีกว่าผู้ชายคนนั้นที่รับประทานอาหารกับคุณในวันนั้นเนี่ยคือคุณพ่อของคุณเอง คุณจะให้อภัยเขาได้ไหมเพราะอะไรเชิญค่ะ
ตอนแรกก็คงจะโกรธนะคะพ่อก็คงจะเดือดเหมือนกันอ่าแต่ว่าก็เดือดทั้งสองคนเนาะก็จะพยายามใจเย็นนะคะแล้วก็เคลียร์ทั้งสองฝ่ายอ่าแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะนัด ทานข้าวใหม่ปรับความเข้าใจคราวนี้จะไม่ผิดตัวแล้วนะคะ
เออ
อ่าไม่ผิดแล้ว
น่ารักมากครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ ต่อไปคุณซาชาเชิญค่ะ ซาชาคะ
ค่ะ
คุณจะให้อภัยเขาได้ไหม
ไม่อะค่ะ
ไม่เลยนะ
แล้วก็ต่อยคืนด้วยค่ะ
ต่อยคืนเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กันทีหลังค่ะ
โอ้
ค่ะ
แต่เขาเข้าใจผิดนะ
เพราะเขาหึง
ก็เพราะเขาหึงไงคะเขาไม่มีเหตุผลไงคะ
เออไม่ทันคิดไม่ถามก่อนไม่อะไร
เหตุผลนะ
คือเรื่องพ่อแม่เรายอมไม่ได้ค่ะ
เรื่องพ่อแม่ยอมไม่ได้จริง
แล้วเคลียร์ทีหลังนี่เคลียร์เพื่อให้ดีหรือว่า
เคลียร์เพื่อให้ดีค่ะ
คือท้าย
ดีค่ะเราต่อยไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
ขอขอต่อยกลับก่อนแค่นั้นเอง
ขอแก้แค้นแทนพ่อ
สุดยอด
นั่นเอง
เอออ้าวขอบคุณมากครับ อ่ะสิบวินาทีเริ่ม เออคุณอ่ะ
ค่ะ
ครับผมครับผม
เอาสิคะคุณ
ครับ
เป็นแฟนด้วยนะ
เป็นแฟนด้วยนะ มาครับ
เอ้ยไหว้ไหว้ด้วย
ขอโทษนะครับ
ซาชา
ซาชาครับ โอเคครับ ขอบคุณน้องแอนนอยครับ ขอบคุณมากครับ
แหมคุณน้องที่เห็นบนเวทีอ่ะบอกเขาเป็นสาวเรียบร้อย แต่เขาไม่ชอบสาวเรียบร้อยอ่ะ
คนในเครื่องแบบค่ะ
จริงป่ะฝากถึงพี่นี้เลยค่ะ
ที่ห้องหนูนะคะบอกเลยว่ามีทุกเครื่องแบบ อยากได้แบบไหนขอให้บอก แต่ตอนนี้เสียใจด้วยนะคะ
อ่ะ ได้ไปอีกหนึ่งคู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพักกันสักแป๊บ เดี๋ยวกลับมาเจอกับสองคู่สุดท้ายครับ